เราจะผลักดันการแก้ไข รัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบัน อันเป็นต้นเหตุของความยากลำบากในการจัดตั้งรัฐบาลในครั้งนี้เมื่อดำเนินการแล้วเสร็จรัฐบาล จะคืนอำนาจ ให้ประชาชนได้เลือกตั้งใหม่
ไม่เคยมีใครสัญญาว่ายุบสภาแก้รัฐธรรมนูญแล้วจะยุบสภาว่ารัฐบาลเนี่ยอยู่ครบ4ปีแน่การอาจจะมีการปรับเปลี่ยนมีพรรคนู่นพรรคนี้เข้ามันเรื่องธรรมดาแต่อยู่ครบ4ปี
เพราะ รัฐบาลพรรคเพื่อไทย
ไม่มีการยุบสภาก่อน4ปีแน่นอน
เคยพูดกันว่าถ้าเกิดแก้รัฐธรรมนูญจบปั๊บจะยุบสภาเลยจะเลือกตั้งคุณหมอเคยพูดเองนะ
เคย พูดกันผมไม่เคยพูดนะเดี๋ยวหาว่าผมโกหกอีก
ครับโอเค
ผมโดนมาแล้วในสภาถ้าเกิดรัฐบาลชุดนี้เกิดทำงานเข้าตาประชาชนบอกให้ทำต่อให้ครบ4ปีแล้วทำไมต้องยุบด้วยใช่ไหมครับ
ก็เห็นด้วยเห็นด้วย
เราจะผลักดันการแก้ไข รัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบัน อันเป็นต้นเหตุของความยากลำบากในการจัดตั้งรัฐบาลในครั้งนี้ และก่อให้เกิดวิกฤตการณ์ต่างๆของประเทศ โดยกำหนดเป็นวาระแห่งชาติ โดยเริ่มจากมติคณะรัฐมนตรีในการประชุมครั้งแรก ให้มีการทำประชามติ และจัดตั้งสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญหรือสสร ให้เกิดกระบวนการการมีส่วนร่วมของพี่น้องประชาชนอย่างแท้จริงในการแก้ไขรัฐธรรมนูญ เมื่อดำเนินการแล้วเสร็จรัฐบาล จะคืนอำนาจ ให้ประชาชนได้เลือกตั้งใหม่ ภายใต้กรอบกติกาของรัฐธรรมนูญฉบับใหม่
การเลือกตั้ง ข้างหน้าน่าจะก่อน4 ปี หรือเปล่าผมเริ่มที่คุณหมอครับ
คำถามว่าเลือกตั้งข้างหน้าจะก่อน4ปีไหมนะครับ ไม่ใช่ผมคิดเข้าข้างตนเองนะครับ
ครับ
ในบริบทการเมืองขนาดนี้ด้วยเงื่อนไขที่มีอยู่ขนาดนี้นะครับ แล้วแนวโน้มที่เกิดขึ้น ผมมั่นใจว่าอยู่ครบ4ปี ผมมั่นใจครับ
ว่าครบ4 ปีเลย
ครบ4ปี
โดยไม่ต้องเปลี่ยนพรรคเลยเนาะ
ตรงนั้นไม่ได้เกี่ยวว่าจะเปลี่ยนไม่เปลี่ยนครับแต่ว่ารัฐบาลเนี่ยอยู่ครบ4ปีแน่การอาจจะมีการปรับเปลี่ยนมีพรรคนู่นพรรคนี้เข้ามันเรื่องธรรมดาแต่อยู่ครบ4ปี
เพราะ รัฐบาลพรรคเพื่อไทย
ไม่มีการยุบสภาก่อน4ปีแน่นอน ผมมั่นใจอย่างนั้นนะ
ด้วยการทำงานไม่มีกลไกอย่างอื่นเพราะอย่างแก้รัฐธรรมนูญแล้วต้องยุบสภาอย่างที่เคยพูด2 ปีอะไรแล้วจะลุก
เอาว่าคาดการณ์ว่าครบ4ปี
ครบ4 ปี
นะครับส่วนว่าเงื่อนไขอื่นที่เป็นเหตุเป็นผลที่เหมาะสมไม่ใช่การยึดอำนาจหรือยุบสภาด้วยเหตุการณ์ที่ไม่ปกตินะครับ
ครับ
และมีเหตุความจำเป็นที่ต้องยุบเนี่ย อาจารย์บอกว่าเงื่อนไขรัฐธรรมนูญจบจะยุบสภาไหมอันนี้เป็นเงื่อน
เคยพูดกันว่าถ้าเกิดแก้รัฐธรรมนูญจบปั๊บจะยุบสภาเลยจะเลือกตั้งคุณหมอเคยพูดเองนะ
เคย พูดกันผมไม่เคยพูดนะเดี๋ยวหาว่าผมโกหกอีก
ครับโอเค
ผมโดนมาแล้วในสภา
<laughs> โอเค
อาจารย์ต้องไปเปิดดูดิครับ ไม่เคยมีใครสัญญาว่ายุบสภาแก้รัฐธรรมนูญแล้วจะยุบสภา นะครับ
ครับ
แต่ว่าโอกาสความเป็นไปได้มันมี ถ้าสมมุติว่า เราทำรัฐธรรมนูญเสร็จเป็นรัฐธรรมนูญของพี่น้องประชาชนจริงเกิดกระแสความต้องการการเรียกร้อง
ครับ
นะครับในบริบทการเมืองที่เหมาะสมรัฐบาล ก็อาจจะ มอบอำนาจให้พี่น้องประชาชนไปตัดสินใจใหม่อันนี้ก็เป็นไปได้
ครับ
นะครับเป็นไปได้ถ้ามีการเรียกร้อง
แต่คุณหมอ
ถ้าเกิดรัฐบาลชุดนี้เกิดทำงานเข้าตาประชาชนบอกให้ทำต่อให้ครบ4 ปีแล้วทำไมต้องยุบด้วยใช่ไหมครับ
ก็เห็นด้วยเห็นด้วยเห็นด้วยถ้ามันดีก็
มันก็มีเงื่อนไขของมันหลายเรื่อง
ถ้ามันดีก็ทำให้จนครบไปเลยแล้วก็เลือกตั้งกันแบบเรียบร้อยไปเลยไม่ต้องยุบสภาไปเลยก็
ตามระบบ เพราะฉะนั้นผมยังมั่นใจว่า ครบ4 ปีเนี่ยด้วยเงื่อนไขเบื้องต้นขนาดนี้นะครับ
ครับ
การเมืองเมื่อก่อนที่มีความขัดแย้งกันอย่างรุนแรง แบ่งฝักแบ่งฝ่ายแบ่งฟากชัดเจนเหลืองแดงชัดเจนเนี่ยนะครับมันถูกย่อยสลายไป ผมเลยมั่นใจว่าเมื่อเหลืองแดง ไม่สู้กันนะครับ ทุกคนหันหน้าเข้ามาหากันอย่างน้อยเนี่ยกลุ่มใหญ่หันหน้ามาหากันเนี่ยโอกาส
บรรยากาศจะดีขึ้น
บรรยากาศทางการเมืองจะดีความมีเสถียรภาพการเมืองก็จะดีขึ้น
ครับ
วันนี้เนี่ยที่กระทรวงผมนะครับมีคณะเหลืองแดงไปแสดงความยินดีกับผมนะ เขาจับมือกันไป
ครับ
เพื่อบ่งบอกว่าเราเองเนี่ยหันหน้ามาหากันนะมาช่วยกัน จากวิกฤตที่มันเกิดขึ้นเนี่ย เราเองต่าง มีเส้นทางการเดินทาง คนละเส้นทางแต่จุดมุ่งหมายนี้ไม่ได้แตกต่างกันเลย
ครับ